แปดสองสองศูนย์ เอ่อ มอเตอร์เวย์สายเก้าครับ มุ่งหน้าบางปะอินกมที่สามสิบเอ็ดบวกเก้าร้อย วันนี้วันที่เจ็ดเดือนเก้าเวลาเจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาที อ่าดูดูเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ รู้สึกว่าจะมาคนเดียว รู้สึกว่าท่านเจ้าหน้าที่จะมาคนเดียวเพราะว่าเห็นเดินลงมาคนเดียว อ๋อถามทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เดินถามทางผม สวัสดีครับ
มีอะไรบ้าง มีอะไร
เอ่อผู้หมวดหรือผู้กอง
ฮะ
ผู้หมวดหรือผู้กอง
ไม่มีอะไรครับ
ท่านมาคนเดียวหรือเปล่า มาคนเดียวมาท่านมาคนเดียววะเนี่ย
ฮะ ไม่เรียกไม่เกี่ยวผมผมทำไมดีทำไมอะไรครับ
อ๋อสบายดี
มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรครับพอดีผมเห็นเอ่อเมียเมียเจ้าของ
ทำไมคุณมาจอดมีอะไรครับ
ผมเห็นเมียผมเห็นเมียเจ้าของรถเดินมาทำอะไรข้างรถเมื่อกี้
จอดไม่ได้นะ ทำไมฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นเมียเจ้าของรถเดินมาทำอะไรข้างรถเมื่อกี้
ไม่ได้เกี่ยวครับผมเรียกรถครับผมก่อนจอดไม่ได้ครับ ไม่ที่จอดครับ
จะไม่ได้พี่ก็ไล่เขาไปเลยนะ รู้สึกว่าจะมาคนเดียวมั้งครับ รู้สึกว่านะ รู้สึกว่าจะมาคนเดียว
จอดไม่ได้ครับนี่ทางด่วนเออเดินครับเชิญครับ
จะไม่ได้พี่ก็จะให้เขาจอดดีนะบอกเขาไปดีนะ
ทำไมนะ
จอดไม่ได้ก็บอกเขาไปดิ
ผมตามรถอยู่ครับ
อ๋อจับรถอยู่โอเคโอเค
เชิญครับ ไม่ใช่ที่จอดครับทางทางด่วนครับ
ทางด่วนแม่ยีจอด
เชิญครับเชิญครับ
อ่าได้ได้ได้ ดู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  หมวกมือก็ไม่ใส่ คือเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมเห็นอ่ะอ่าเมียคนขับรถอ่ะเดินลงมาคุยข้างรถเดินมายื่นมือทำอะไรไม่รู้ข้างรถอ่ะนะครับ พอพอเห็นผมปุ๊บ อ่า พอเห็นผมปุ๊บไล่ไล่เมียขึ้นรถไล่ไล่ไล่เมียเจ้าของรถเนี่ยขึ้นรถไปแล้วก็เดินออกมา อ่าผมจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับว่า อ่าการที่เขามีระเบียบบอกออกมาว่าการที่เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย บนมอเตอร์เวย์เนี่ยจะต้อง มี buddy จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะไปถามดูนะ จะไปดูว่าท่านมากี่คนนะครับ ผมจะพาไปดูว่าท่านมากี่คนนะครับ ท่านบอกว่าท่านมาสอง อ่าผมจะพาไปดูว่ามากี่คน นะครับการปฏิบัติหน้าที่ ยืนยันนะฮะมาคนเดียว
งั้นถ่ายเราเราเราก็ลบ
ยืน
ลงกันครับ
ยืนยันนะครับว่ามาคนเดียวนะครับ
ได้ครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของเอ่อ อ๋อมีกล้องมีกล้อง
เราเชิญครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนะครับเขาต้องให้มาเป็นคู่บัดดี้นะครับ มาคนเดียวไม่ได้นะครับมันเป็นระเบียบนะ แต่ท่าน น่าจะเป็นผู้หมวดใช่ผู้หมวดไหมครับผู้หมวดหรือผู้กองฮะ ท่านเป็นผู้หมวดหรือผู้กองฮะ เออผม ผมรู้มาว่าระเบียบของ ตำรวจทางหลวงนะครับ การออกปฏิบัติหน้าที่ต้องมาสองคนไม่ใช่ครับต้องมีคู่บัดดี้ใช่ไหมฮะ มาคนเดียวนะฮะ อยากถ่ายอยากถ่าย ท่านท่านชื่ออะไรนะครับขอทราบชื่อได้ไหมฮะ ไม่ตอบครับ ขอทราบชื่อได้ไหมครับท่าน ขอทราบชื่อท่านได้ไหมครับ
ผมทำงานอยู่ครับผมทำงานอยู่ครับ
อ๋อไม่ไม่ครับการทำงานของท่านนี่มันต้องมาเป็นคู่ครับ ท่านต้องมาสองคนนะฮะ เพราะว่าเออมันเป็นนโยบายของผมจำได้ว่า ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเคยบอกไว้ว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจะออกปฏิบัติหน้าที่ต้องมาเป็นคู่ฮะต้องมีบัดดี้ครับ ท่านจะออกมาคนเดียวแบบนี้ไม่ได้ครับท่าน ถูกต้องไหมฮะ นามสกุลฤทธวีนะครับแต่ชื่อท่านปกปิดไว้ ผมขอทราบชื่อได้ไหมครับ
ทำงานอยู่ครับผมต้องทำงานอยู่ครับ
อ๋อทำงานอยู่บอกชื่อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทำงานอยู่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอรอให้ท่านทำงานเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะถามชื่อท่านอีกทีนะ การการออกปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนะฮะ เป็นเป็นนโยบายของอธิบดีกรมทางหลวงนะครับ ตำรวจทางหลวงจะต้องออกปฏิบัติหน้าที่สองคนต้องมีคู่บัดดี้มาหนึ่งแล้วก็คนขับหนึ่งนะครับ ท่านจะออกมาคนเดียวแบบนี้ไม่ได้ครับ นะฮะ เดี๋ยวผมไปดูหมายเลขรถอีกทีผมจำไม่ได้นะครับ เผื่ออธิบดีกรมทางหลวงจะเรียก ตำรวจท่านนี้ไปชี้แจงหน่อยนะ ถามชื่อไม่บอกนะครับถามชื่อไม่บอก เออยศเห็นดาวหนึ่งดวง <laughs> อ่าให้ดูใหม่นะครับ แปดกไก่ผอพึ่งแปดหนึ่งสามสามนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ ยังไม่หมดอายุนะครับ หมายเลขข้างรถแปดสองสองศูนย์นะครับ ท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่คนเดียวชัดเจนนะฮะ คนเดียวเลยนะครับ แล้วก็การการแต่งกายขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ไม่ใส่หมวกฟรีสไตล์มากนะครับ แล้วก็ถ้าประชาชนต้องการอยากทราบชื่อเนี่ยนะครับ ท่านต้องบอกชื่อยศตำแหน่งให้ประชาชนทราบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าประชาชนถามแล้วบอกว่า ทำงานทำงานทำงานการบอกชื่อเนี่ย
ได้ครับทำงานอยู่ครับ
โอเคโอเคครับทำเลยครับผมเดี๋ยวผมขอถ่ายทอดวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจท่านนี้นะ นะครับ
ไป ทางการดีนะ
เป็น มอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์สายเก้า ข้างหน้านี้เลี้ยวเอ่อเลี้ยวซ้ายเป็นลำลูกกานะครับเลี้ยวซ้ายลำลูกกา อ่ามอเตอร์เวย์สายเก้ากมที่สามสิบเอ็ดบวกเก้าร้อย สามสิบเอ็ดบวกเก้าร้อยนะครับ ท่านท่านมีดาวหนึ่งดวงแต่ผมไม่รู้ว่าผู้หมวดหรือผู้กองท่านท่านเป็นผู้หมวดหรือผู้กองฮะ
นั่นแหละครับ ผมร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ครับ
ร้อยตรีผู้หมวดนะครับผู้หมวดทำไมท่านออกปฏิบัติหน้าที่คนเดียวครับผมอยากทราบ
อะไรครับ
ท่านทำไมทำไมท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่คนเดียวครับ
ผมไปติดต่อราชการมาพบรถมาทำผิดกฎจราจรนะ
อ๋อ ครับผมครับครับ
เอารายการสถานีที่รามอินทรา
อ๋อ
หน้าแล้วก็ออกไปสั่ง
ก็คือท่านท่านท่านไม่ได้ตั้งใจออกมาปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมท่านท่าน
ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ
อ๋อปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็คือออกมาคนเดียวเจอก็คือจอดเรียกได้เลย นะครับ ผู้หมวด
นะครับ
ผู้หมวดเนาะ
รถจอดไม่ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
ผู้หมวดอะไรนะท่านท่านผู้หมวดอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้โทรหาผู้บังคับการถูกผู้หมวดอะไรนะ อ่าตามนี้แล้วกันท่านไม่บอกผมนะตามนี้แล้วกัน นะครับ หมายเลขรถ อ่าแปดสองสองศูนย์ทะเบียนแปดกไก่ผอพึ่งแปดหนึ่งสามสามนะครับ ก็ฝากท่านผู้การทางหลวงด้วยแล้วกัน ฝากผู้การทางหลวงด้วยละกันนะครับช่วยดูหน่อยนะ ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของ ผู้ใต้บังคับบัญชาท่านนะครับ ที่บอกว่าไปราชการมาแล้วก็ขี่รถมาคนเดียวเนี่ยนะครับ เจอผู้กระทำผิดเนี่ยอ่ะ ก็คือเจตนาผมรู้เลยว่าตั้งใจถ่ายผมเนี่ยนะฮะ ให้ดูกันไป การออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตามนโยบายผมทราบว่าให้มาเป็นคู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเหตุไฉนท่านถึงมาคนเดียว นะ ก็จะขี่รถประมาณนี้นะฮะ จริงๆแล้วการการเรียกการเรียกรถเนี่ยนะฮะ การเรียกรถเนี่ย เมื่อกี้ถามว่ารถคันนั้นผิดอะไรผมไม่รู้นะ แต่ผมจะบอกเหตุการณ์เลยครั้งแรกเลยที่เขาเรียกนี่ก็คือรถคันนี้รถตำรวจทางหลวงคันนี้ ขี่ไล่ตามตูดเข้ามาแล้วเขาก็ชิดซ้ายพอชิดซ้ายเสร็จ คนที่ลงมาไม่ใช่คนขับนะฮะ คนที่ลงมาเป็น เมียคนขับ ซึ่งผมถามว่าเมียคนขับมีใบขับขี่ไหม เมียคนขับไม่มีใบขับขี่นะครับ แต่เมียคนขับ เดินมาข้างรถด้านซ้ายแล้วเอามือยื่นเข้าไป อาจจะไปขอแผนที่ประเทศไทยก็ได้นะ อาจจะไปขอแผนที่ประเทศไทยเพราะว่าเขาอาจจะหลงทางแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วพอเห็นผมปุ๊บ ไล่เมียคนขับขึ้นรถคืนแล้วตัวเองก็เดินออกมาจากรถโดยไม่ใส่หมวกนะครับ และผมก็สงสัยว่าอ้าวท่านมาทำไม เอ่อทำไมการปฏิบัติหน้าที่ของท่านทำไมถึงมาคนเดียวเพราะปกติแล้วคนที่นั่งอยู่เบาะด้านซ้ายจะเป็นคนลงไปเขียนใบสั่งนะครับ จริงๆแล้วนะฮะคนที่นั่งอยู่เบาะด้านซ้ายตำรวจทางหลวงที่นั่งอยู่เบาะด้านซ้ายนั่นก็คือคนที่มาเป็นคู่บัดดี้ จะต้องเป็นคนที่ลงไปเขียนใบสั่งแต่นี่ ท่านเป็นคนขับ ท่านลงไปเขียนเอง <laughs> แสดงว่า ท่านมาคนเดียวนะครับตามนั้นนะ ก็แบ่งปันบรรยากาศเช้าๆให้ดูกันนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวง หมายเลขข้างรถนะครับแปดสองสองศูนย์นะครับ เช้าเช้าเจ็ดโมง <laughs> เอ่อก็ตามนั้นนะฮะนะครับ เอาประมาณนั้นแหละพี่ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น เขาอาจจะ อาจจะเก็บรูปผมไม่เป็นที่ระลึกก็ได้ นะ อาจจะเก็บรูปรถผมไม่เป็นที่ระลึกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่ผมเชื่อว่ารูปรถผมเนี่ย น่าจะมีกันทุกคนแล้ว ก็ฝากท่านผู้การทางหลวงด้วยแล้วกันนะครับ ในการที่ ตำรวจทางหลวงออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับตามหลักตามนโยบายของท่านที่เคยบอกว่าการออกปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงนี่ต้องออกมาเป็นคู่ ต้องมีคู่บัดดี้เสมอนะครับแต่ทำไมท่านบินเดี่ยว แล้วการบินเดี่ยวของท่านเนี่ย จุดประสงค์แรกที่ผมลงคือ ท่าน ไปเรียกรถคันนั้นให้จอดแต่ท่านไม่ลงจากรถนะครับไม่ลงไปแจ้งข้อกล่าวหาท่านนั่งอยู่ในรถ แล้วให้ ภรรยาของคนขับรถพ่วงอ่ะเดินลงมาหา พอเดินลงมาหาปุ๊บ แล้วเปิดกระจกด้านซ้ายให้ภรรยาคนขับรถพ่วงยื่นมือเข้ามาเพื่อขอแผนที่ประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยนะ พอเห็นผมจอดต่อท้ายปุ๊บ ไล่เมียคนขับขึ้นรถคืนแล้วตัวเองก็เดินถือใบสั่งแล้วค่อยเดินออกมาจากรถ แบบนี้คือพฤติการถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ผมฝากผู้การทางหลวงด้วยละกันนะครับ เนาะโอเคไม่ได้มีเจตนาอะไรนะฮะอยาก นำเสนอวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงให้ดูเฉยๆนะครับว่า สิ่งที่เขาออกมาปฏิบัติจริงกับสิ่งที่เขารายงานท่านมันตรงกันหรือไม่หรือว่าตามนโยบายที่ท่านออกมาว่าการปฏิบัติหน้าที่ต้องเป็นอย่างนี้นะหนึ่งสองสามเมื่อพบรถกระทำผิด แจ้งให้ชิดขอบทางด้านซ้ายแล้วตัวเองประกบท้ายเปิดไฟสัญญาณเตือน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหลังจากนั้นให้คู่บัดดี้ลงไปแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับ แบบนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้คือผมที่ผมทราบมาระเบียบแต่สำหรับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ย น้อยมากที่จะมีแบบนั้นนะครับบางครั้งก็ไม่เปิดไฟเลนเมื่อกี้ถามว่าเปิดไฟเลนไหมไม่ได้เปิดค้างไว้เฉยๆไม่ได้เปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้เปิดไฟเลน ถามว่ามากี่คนมาคนเดียว แต่งกายเรียบร้อยไหมไม่ใส่หมวก แล้วการเจอรถกระทำผิดทำไมท่านไม่ลงไปแจ้งข้อกล่าวหาแต่ครั้งแรกทำไมต้องนั่งรอในรถเพื่อให้เมียเขาเดินมาหา อันนี้ข้อสงสัยผมเฉยๆผมสงสัยเฉยๆนะครับผมไม่ได้อะไรนะผมสงสัยเฉยๆเพราะว่าสิ่งที่ผมรู้กับสิ่งที่ผมเห็นมันมันสวนทางกัน ยังไงก็ฝากท่านผู้การทางหลวงช่วยชี้แจงคลิปนี้หน่อยนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ แล้วก็ตามตามที่ท่านบอกว่า ออกมาเป็นคู่บัดดี้เนี่ย แล้วคู่บัดดี้เขาเขาอ้างว่าเขาไปรับเอกสารมา เขาอ้างนะ ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ท่านบอกว่าท่านไปรับเอกสารมานะครับ แล้วท่านขี่รถมาเจอท่านก็เลยเรียก แ <laughs> ตามนั้นโอเคคลิปนี้จบไปที่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรข้างหน้า จะนำเสนออีกครั้งนะครับแต่นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะ ขี่ไปหาเรื่องหรือเข้าไปหาเรื่องแต่สิ่งที่ เราเห็นแล้วเราเจอมันไม่ถูกต้องเราเคลือบแคลงสงสัย ก็คือลงไปสอบถามข้อมูลแค่นั้นเองครับส่วนความจริงจะเป็นยังไงเป็นเหมือนที่ตำรวจพูดไหมหรือเป็นเหมือนที่ผมถ่ายทอดสดไปไหมอันนี้ฝากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อทีมงานนักรบดันเถื่อนขอบคุณครับ